สวัสดีค่ะทุกคนน้ำหอมกลิ่นใหม่ล่าสุดของ Burberry นะคะที่เพิ่งออกมาราวๆประมาณเดือนกรกฎาคม 2023 เนี่ยนะคะก็มีชื่อกลิ่นว่า goddess ค่ะแล้วก็ปูก็ไปดูกูรูต่างชาตินะคะแล้วก็สาวกต่างชาติที่เขาชื่นชอบน้ำหอมเนี่ยเขาก็มารีวิวกันนะคะแล้วเขาก็บอกว่าประทับใจในกลิ่น goddess ของ Burberry กลิ่นล่าสุดนี้มากๆเลยแล้วก็เป็น first impression มากๆแล้วปูก็เลยไปทำการบ้านนะคะไปอ่านในโน้ตมาว่าในโน้ตเขามีอะไรนะคะเพราะว่าปูก็อยากจะรู้ว่าทำไมพวกกูรูน้ำหอมต่างชาติเนี่ยเขาถึงประทับใจกันมากก็เลยไปอ่านดู top note base note middle note อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปเจอว่าเป็นโทนวานิลานั่นเองค่ะแล้วก็ส่วนตัวของปูเนี่ยปูก็เป็นคนชอบน้ำหอมนะคะที่เป็นโทนกูมองอยู่แล้วด้วยพอมาเจอความที่เป็นอัดแน่นด้วยความเป็นวานิลาเนี่ยปูก็ต้องไม่พลาดกลิ่น goddess ของ Burberry อย่างแน่นอนค่ะ Burberry กลิ่นใหม่ล่าสุดของปี 2023 นะคะที่มีชื่อกลิ่นว่า goddess เนี่ยนะคะก็เป็นน้ำหอมผู้หญิงค่ะแล้วก็เป็น EDP นะคะปูก็ชื่นชอบมากๆเพราะว่าเขาเป็นกลิ่นโทน aromatic gourmand นั่นเองค่ะแล้วก็มีความหอมอร่อยรันจวนมากๆเลยซึ่งไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมกูรูต่างชาติที่เป็นเรื่องของน้ำหอมเนี่ยเขาถึงชื่นชอบแล้วก็บอกเป็น first impression มากๆเลยว่าพอมาได้ใช้นะคะติดอกติดใจแบบบอกเป็นเสียงเดียวกันมากๆเลยค่ะว่ากลิ่นเนี่ยมีความหอมดีงามมากๆเลยปูก็จะมาเล่านะคะว่าใครเป็นผู้ปรุงน้ำหอมผู้ปรุงน้ำหอมเนี่ยก็มีชื่อว่าอมองดีนเคล็กมารีนะคะแล้วก็ในส่วน top note เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของวานิลา cacao ginger แล้วก็ลาเวนเดอร์ค่ะซึ่ง ในช่วงแรกเนี่ยนะคะก็จะได้กลิ่นความเป็นลาเวนเดอร์ออกมานิดนึงนะคะแล้วก็คือมันจะแทบไม่ได้กลิ่นลาเวนเดอร์สักเท่าไหร่คือจะมีความเบาบางมากในส่วน middle note เนี่ยก็จะเป็นวานิลาคาเวียร์ค่ะซึ่งวานิลาคาเวียร์เนี่ยถ้าใครเคยเห็นฝักของวานิลานะคะวานิลาเนี่ยเขาก็จะเป็นฝักใช่ไหมคะแล้วเวลาเรากรีดฝักของเขาออกมาเนี่ยข้างในเนี่ยเขาก็จะเป็นเล็กๆๆเหมือนไข่ปลาคาเวียร์นั่นเองค่ะก็จะเรียกว่าคาเวียร์วานิลาซึ่งวานิลาเนี่ยเป็นของประเทศมาดากัสการ์นั่นเองค่ะแล้วก็ในส่วน base note เนี่ยก็จะเป็นวานิลา absolute นั่นเองค่ะซึ่งล้วนแล้วแต่ตั้งแต่ตัวที่เป็น top note ลงมาถึง base note เนี่ยก็อัดแน่นไปด้วยวานิลาเพราะฉะนั้นปูจะไม่พลาดในเรื่องของกลิ่นที่เป็นโทนวานิลานั่นเองค่ะเพราะว่าปูเป็นคนที่ชื่นชอบอยู่แล้วนะคะสำหรับเรื่องความหอมในโทนที่เป็นวานิลากูมองนั่นเองค่ะ Burberry goddess กลิ่นใหม่ล่าสุดของปี 2023 ก็เป็น packaging แบบนี้เลยค่ะซึ่งมีความสวยงามแล้วก็หรูหรามากๆเลยจะบอกว่ากลิ่นของเขาในช่วงแรกนะคะพอเปิดตัวตอนที่ฉีดออกมาในช่วงแรกเนี่ยเราจะได้ความสัมผัสเป็นลาเวนเดอร์เบาๆด้วยค่ะซึ่งจะไม่โจ่งแจ้งในเรื่องของกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะเพราะว่าถ้าลาเวนเดอร์หนักๆมาปูก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่ามันให้ความบางเบามากๆคือแบบบางเบามากๆแต่ว่าสัมผัสได้ของความเป็นกลิ่นของลาเวนเดอร์เพราะว่าใน top note เนี่ยก็จะมีวานิลาแล้วก็ลาเวนเดอร์แล้วก็ cacao แล้วก็ ginger ในส่วนของ cacao เนี่ยก็คือโกโก้นั่นเองค่ะ แล้วก็ทั้งในส่วนที่เป็น middle note แล้วก็ base note เนี่ยก็อัดแน่นไปด้วยวานิลานั่นเองค่ะ ซึ่งมีความหอมอร่อยแล้วก็อบอวลนะคะ ซึ่งเป็น first impression จริงๆ อย่างที่กูรูต่างชาติในเรื่องของน้ำหอมเนี่ยเขาได้มาเล่านะคะ แล้วก็ในปริมาณขวดเนี้ยก็อยู่ในปริมาณที่ 30 ml นะคะ ในราคาประมาณ 55 ยูโร ซึ่งถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท แต่ว่าปูไปดูที่ฝั่งไทยนะคะ ปูไม่เห็นในปริมาณที่ 30 ml เห็นแค่ 2 ปริมาณก็คือ 50 ml แล้วก็ 100 ml แล้วก็ 50 ml ในราคาที่ฝั่งไทยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็ 100 ml น่าจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 5,000 กว่าบาทนั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นแล้วนะคะ ถ้าเราใช้น้ำหอมในขวดนี้หมดไปนะคะ เราก็สามารถซื้อขวดที่เป็น refill มาได้ เพราะว่าเขาสามารถเติมเข้าไปในขวดเดิมได้นั่นเองค่ะ เราก็จะบอกว่ากลิ่นนะคะ ที่ฉีดไปในช่วงแรกเนี่ย เราจะสัมผัสได้ถึงความเป็นวานิลากับลาเวนเดอร์ออกมาผสมกัน แต่ว่าได้ความเป็นลาเวนเดอร์ที่บางเบานะคะ แล้วก็คือมันสัมผัสได้เลยว่าเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ แล้วพอทิ้งช่วงไปนานๆเนี่ยจะมีความเป็นวานิลาที่มีความกลมกล่อมอร่อยอบอวลนะคะ แล้วก็ให้ความเป็นหรูหราเข้าไปด้วยค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่เหมาะมากๆ คือปูรู้สึกว่ามันสามารถใช้ไปได้ทุกงานเลยค่ะ ไม่ว่าอาจจะเป็นวันสบายๆนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นวันที่เป็นทางการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ work มากๆเลย เพราะว่าเขาให้เป็นความที่หรูหราด้วยนั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะ ปูก็จะมาฉีด เพราะว่า ปูก็สเปรย์นะคะ ตอนเช้าก่อนออกจากบ้านเนี่ย ปูก็สเปรย์ค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าปูชอบอะไรที่แบบว่า คือในความหอมเนี่ย มันก็จะได้ติดตัวเราไปแบบนานๆด้วยนะคะ แล้วก็ความหอมที่ เราสัมผัสได้ของกลิ่นใหม่ล่าสุดของ Burberry goddess เนี่ยก็มีความหอม แล้วก็มีความหรูหราไปด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ไม่ทำร้ายคนรอบข้างนะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกว่ามันหอม แล้วก็อบอุ่นอบอวล แล้วก็ให้ความกลมกล่อมของความเป็นวานิลาด้วยนั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วปูก็พอฉีดไปนะคะ ปูก็จะนั่งดมดมไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าว่างก็จะดมแล้วก็ คือจะสัมผัสได้ของความเป็นวานิลานั่นเองค่ะ แล้วก็หอมแล้วก็รู้สึกว่าดีมากๆเลย ก็สำหรับใครที่เป็นสาวกของโทนกูมองอโรมาติกนะคะ หรือว่าเป็นสาวกในเรื่องของน้ำหอมที่เป็นโทนกูมองเนี่ยกลิ่น goddess ของ Burberry กลิ่นใหม่ล่าสุดของปี 2023 เนี่ยก็ต้องมีความได้ลองนั่นเองค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ